สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดหนึ่งจาก Money Atlas นะครับ ที่เขาบอกว่าสงครามยุคใหม่เนี่ยอาจจะไม่ได้เริ่มจากเสียงปืนหรือรถถังแล้ว
ค่ะ
แต่กลายเป็นว่าเริ่มจากแค่คำสั่งบน Server ที่แบบสั่งปิดระบบทั้งเมืองได้เลย
น่ากลัวนะคะ
ครับ เราเลยจะมาสำรวจหุ้นกลุ่มที่เรียกว่า Cyber บวก Defense กัน ซึ่งเหมือนเป็นแนวหน้าแบบมองไม่เห็นแต่สำคัญมากๆกับความมั่นคงยุคต่อไปเลยครับ
ใช่เลยค่ะ คือมันไม่ใช่แค่มองว่าเป็นหุ้นเทคธรรมดาแล้วนะคะ แต่มันคือการทำความเข้าใจเรื่องโครงสร้างพื้นฐานความปลอดภัยของโลกยุคใหม่เลย ซึ่งมันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เป็นเรื่องความมั่นคงระดับชาติไปแล้วค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มที่บริษัทแรกเลยที่บทความพูดถึง Palantir หรือ PLTR เนี่ยครับบทบาทเขาเป็นยังไงบ้างครับ ในแนวหน้านี้
อ๋อ Palantir เนี่ยนะคะ ตามที่บทความเขาบอกคือ เหมือนเป็นมันสมองกลเลยค่ะ ที่พวกรัฐบาลสหรัฐหรือหน่วยข่าวกรองเขาใช้กัน
อือหือ
ค่ะ เขาใช้รวบรวมข้อมูลที่มันเยอะมากๆ จากหลาย ๆ ที่ แล้วก็ใช้ AI มาช่วยวิเคราะห์ เพื่อเหมือนอ่านเกมล่วงหน้า หรือตีความภัยคุกคามก่อนที่มันจะเกิดจริงอะค่ะ
ครับ
บทความเขาถึงกับใช้คำว่าเป็น AI สำหรับสงครามข้อมูลระดับชาติเลยนะคะ ก็คือมันเน้นเรื่องข้อมูลมาก
โห แสดงว่าไม่ใช่แค่ป้องกัน แต่เป็นวิเคราะห์เพื่อชิงความได้เปรียบทางข้อมูลด้วยสินะครับ
ๆ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเทียบกับบริษัทฐานแบบดั้งเดิมหน่อย อย่าง Lockheed Martin หรือ LMT ที่เรารู้จักกันว่าสร้าง F-35 นะครับ เขาปรับตัวเข้าสู่สงครามไซเบอร์นี่ยังไงบ้างครับ
LMT นี่เขาก็ไม่ได้หยุดแค่เครื่องบินรบนะคะ คือเขาก็กำลังพัฒนาเทคโนโลยีที่มันผสมผสานกันระหว่างโลกจริงกับโลกไซเบอร์ แล้วก็ AI
อ๋อ ครับ
ค่ะ อย่างพวกโดรนอัจฉริยะ หรือว่าเครือข่ายป้องกันที่มันแบบตัดสินใจได้เองเร็วมากๆในเสี้ยววินาที
ครับผม
ใน Money Atlas เขาเปรียบเทียบได้น่าสนใจนะคะ เขาบอกว่าถ้าอนาคตเนี่ยโลกรบกันด้วย AI บริษัทแบบ LMT ก็คือ
คนผลิตดาบเลเซอร์อะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย คือเอาเทคโนโลยีล้ำๆมาใช้กับการป้องกันประเทศโดยตรงเลยค่ะ
เห็นภาพชัดขึ้นเลยครับว่าเป็นการผสมผสานฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์ฉลาดฉลาด แล้วอย่าง Raytheon Technologies หรือ RTX ล่ะครับ ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางของเขาอยู่ตรงไหนครับในภาพรวมนี้
สำหรับ RTX นะคะ เขาจะเน้นไปที่ระบบที่มันซับซ้อนขึ้นไปอีก อย่างพวกเรดาร์ อาวุธนำวิถี
อือหือ
แต่ที่สำคัญเลยคือ ความสามารถในการฝังระบบป้องกันภัยไซเบอร์เนี่ยเข้าไปในเทคโนโลยีทหารของเขาเลย
อ๋อ อ คือเข้าไปอยู่ในตัวระบบเลย
ใช่ค่ะ ทำให้ตัวระบบอาวุธมันทนทานต่อการโจมตีทางไซเบอร์มากขึ้น แล้วเขาก็ทำงานใกล้ชิดกับรัฐบาลกลุ่มนาโตแล้วก็พันธมิตรทั่วโลกเลยค่ะ ถือว่าเป็นผู้เล่นหลักมาก ๆ ในโครงสร้างพื้นฐานทหารยุคใหม่เลยค่ะ
ครับ จากกลุ่มบริษัทที่มาจากสายทหารโดยตรง ลองหันมาดูบริษัทที่เกิดมาเพื่อความปลอดภัยไซเบอร์เพียวๆบ้าง อย่าง CrowdStrike หรือ CRWD เนี่ยครับ แนวทางเขาต่างออกไปยังไงครับ
CrowdStrike หรือ CRWD นี่คือผู้เชี่ยวชาญด้าน Cyber Security แบบระดับโลกเลยค่ะ
ครับ
เขาใช้ AI เป็นแกนหลักเลยในการปกป้องระบบ ปกป้องเซิร์ฟเวอร์ให้องค์กรใหญ่ ๆ เยอะมากอย่าง Amazon NASA หรือพวกธนาคารใหญ่ ๆ นะคะ
อือหือ จุดเด่นของเขาคือการป้องกันแบบ Real Time ในสิ่งที่บทความเรียกว่า Endpoint to Brain ครับ
Endpoint to Brain
ครับ
ค่ะ อธิบายง่ายๆ ก็คือป้องกันตั้งแต่ระดับอุปกรณ์ปลายทางอย่างคอมพิวเตอร์หรือเซิร์ฟเวอร์ ไปจนถึงการวิเคราะห์ภาพรวมภัยคุกคามด้วยสมองกล AI ของเขาเลยค่ะ
โห ครอบคลุมตั้งแต่จุดเล็ก ๆ ไปถึงภาพใหญ่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วอีกเจ้าหนึ่งที่สำคัญเหมือนกัน Palo Alto Networks หรือ PNW ล่ะครับ แนวทางของเขาเป็นยังไง
Palo Alto Networks นะคะ หรือ PNW เนี่ย เขาจะใช้แนวทางที่บทความเรียกว่าเหมือนสร้างภูมิคุ้มกันกลางขึ้นมาค่ะ
ภูมิคุ้มกันกลาง
ค่ะ คือเขาพยายามจะรวมศูนย์การจัดการความปลอดภัยทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นโปรโตคอลแบบไหน รูปแบบการโจมตียังไง แล้วก็สร้างระบบ firewall ที่ไม่ใช่แค่ตั้งรับเฉยๆ
ครับ
แต่เป็นเชิงคาดการณ์คือพยายามประเมิน แล้วก็สกัดภัยคุกคามที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต เหมือนมีระบบภูมิคุ้มกันที่มันเรียนรู้ได้ ปรับตัวได้ตลอดเวลาค่ะ
ฟังดูแล้วแต่ละบริษัทก็มีบทบาทมีจุดแข็งที่เข้ามาเติมเต็ม ภาพใหญ่ของการป้องกันในยุคดิจิตอลนี้จริง ๆ นะครับ
อือฮึถ้าให้สรุปแบบหัวใจสำคัญเลยจากบทความ Money Atlas เกี่ยวกับหุ้นกลุ่มนี้มันคืออะไรคะ
ครับ
บทความก็ชี้ให้เห็นเลยนะคะว่าการลงทุนในบริษัทพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่การลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีธรรมดาแล้ว
ครับ
แต่มันเหมือนเป็นการลงทุนในโครงสร้างการป้องกันและความมั่นคงของโลกอนาคตเลยค่ะ
โห มองภาพใหญ่มาก
ใช่ค่ะ เพราะว่ายุคนี้สงครามหรือการจารกรรมข้อมูลมันเกิดขึ้นในโลกไซเบอร์เป็นหลักแล้ว การที่เราถือหุ้นที่เป็นต้นน้ำของเทคโนโลยีพวกนี้ ก็เหมือนเราได้เข้าไปอยู่ในห้องบัญชาการของยุคใหม่ที่เขาสู้กันด้วยข้อมูลด้วยอัลกอริทึมแล้วค่ะ
ชัดเจนเลยครับว่าธรรมชาติของความขัดแย้งความมั่นคง มันเปลี่ยนไปแล้วจริง ๆ ถูกขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีข้อมูล
ค่ะ
เป็นเหมือนสงครามที่ไม่มีเสียงปืน แต่ยิงแรงกว่าอย่างที่บทความว่าไว้เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ และจากข้อมูลทั้งหมดนี้ มันก็ชวนให้เราคิดต่อเหมือนกันนะคะว่า
ครับ
พอเทคโนโลยีพวกนี้มันทำให้เส้นแบ่งระหว่างการป้องกันประเทศ การข่าวกรอง แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานไซเบอร์ของพลเรือนทั่วไป มันเริ่มเบลอๆลงเรื่อยๆ เนี่ย
อือ
มันจะนำมาซึ่งคำถามเชิงจริยธรรมแบบใหม่ ๆ หรือเปล่า หรือความท้าทายทางยุทธศาสตร์อะไรใหม่ ๆ บ้าง ในโลกที่แบบสนามรบมันเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา แล้วก็อาจจะไม่มีขอบเขตที่ชัดเจนอีกต่อไปแล้วก็ได้นะคะ
เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ ครับสำหรับโลกยุคต่อไปจริง ๆ